หม้อหุงข้าว TOSHIBA ครับผม อาการไฟไม่เข้าเครื่องครับ เราจะทำการทดสอบนะครับผม ทำการเสียบปลั๊กก่อนครับผม ไม่มีไฟติดเลยนะครับ ไฟแสดงสถานะอะไรไม่มีนะครับ เราจะทำการแกะข้างในเครื่องนะครับผม เพื่อตรวจสอบครับ จะมีน็อตซ่อนอยู่1ตัวนะครับผม เป็นน็อตไขควงดาวนะครับ สติ๊กเกอร์ปิดอยู่นะครับผม ข้างในจะเป็นคลิปล็อกนะครับผม สายไขควง แบน หรือเด็กเป็นแบนนะครับ ค่อยๆงัดนะครับผม นี่คือสภาพข้างในเครื่องนะครับ ทั้งหมดนะครับ มันจะให้เห็นอุปกรณ์ต่างๆ ข้างในเครื่องนะครับผม ตัวแรกคือเทอร์โมสตัทนะครับผม ตัวที่2คือตัวฮีตเตอร์อุ่นนะครับ ตัวที่3คือไมโครสวิตช์นะครับ ตัวที่4คือฮีตเตอร์หุงนะครับผม ตัวที่5ต้อนรับตัวเมียนะครับ ส่วนตัวที่6นะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับ เราจะมาดูระบบไฟภายในเครื่องนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับผมวิ่งผ่านเข้ามาในส่วนของตัวไมโครสวิตช์นะครับ อีกส่วนหนึ่งจะวิ่งเข้ามาที่ฮีตเตอร์อุ่นนะครับ รอการทำงานนะครับผม อีกส่วนหนึ่งจะวิ่งเข้าในส่วนของตัวหลอดไฟแสดงสถานะอุ่นที่ด้านหน้าเครื่องนะครับ ส่วนสายสีแดงนะครับผม จะวิ่งเข้าในส่วนของตัวเทอร์โมฟิวส์1ตัวนะครับ เป็นฟิวส์ควบคุมอุณหภูมินะครับผม จากนั้นก็จะวิ่งเข้าในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับผม ฮีตเตอร์หุงนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะวิ่งเข้า ในส่วนของตัวหลอดไฟอุ่นนะครับผม ด้านหน้าเครื่องนะครับ เราจะลองวัดไฟดูนะครับผม ตั้งมิเตอร์ไปที่ 250 โวลต์ AC นะครับ วัดไฟเข้านะครับ ตัวนี้มีไฟเข้ามานะครับผม เราจะจับสายสีแดงเป็นหลักนะครับ ส่วนสายน้ำเงินเราจะไปจับที่ตัวไมโครสวิตช์นะครับผม ปรากฏว่ามีไฟนะครับผมเข้ามาที่ตัวไมโครสวิตช์นะครับผม ไฟอีกส่วนนะครับผม จะวิ่งมาในส่วนของตัวฮีตเตอร์อุ่นนะครับ มารอ ให้ครบวงจรนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะวิ่งไปที่ไฟด้านหน้านะครับ แสดงสถานะอุ่นนะครับผม จับสายสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับผม บัตผ่านสายสีแดงนะครับผมเป็นเทอร์โมฟิวส์นะครับผมตัวนี้วัดไม่ขึ้นนะครับผม แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณ1ครับผม วัดในส่วนของตัว เทอร์โมฟิวส์นะครับผม สายสีแดงนะครับ ปรากฏว่าเทอร์โมฟิวส์ไม่ขึ้นนะครับผมเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ เราจะแกะเทอร์โมฟิวส์ออกจากวงจรนะครับผม วัดดูอีกรอบนะครับ ต่อวงจรนะครับ วัดเปรียบเทียบระหว่างเทอร์โมฟิวส์ตัวดีกับตัวเสียนะครับผม ตัวนี้ตัวเสียนะครับ วัดไม่ขึ้นนะครับผม ส่วนตัวนี้ตัวดีนะครับ วัดได้ขึ้นนะครับผม ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าขาดนะครับ นำเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่นะครับผม เข้ามาในวงจรนะครับ ต่อสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ข้างหนึ่งเขา ขันเข้าที่ขาฮีเตอร์ กดหุงนะครับ ข้างหนึ่งต่อเข้ากับสาย AC นะครับผม เราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวเทอร์โมสตัทด้วยนะครับผม เทอร์โมสตัท สาเหตุที่ทำให้ไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาไฟไหม้หม้อนะครับผม ไฟไม่ตัดนะครับ ถอดในส่วนของตัวฮีตเตอร์อุ่นออกก่อนครับ ตัวเทอร์โมสตัทนะครับผม หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าสะดือหม้อนะครับ จะมีเขี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับผม สองเขี้ยวนะครับ พอเขี้ยวออกก็ทำการดันนะครับผม ขึ้นข้างบนนะครับ นี่คือตัวใหม่นะครับผม
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวทำการถ่างก่อนนะครับผม ถ่างขาทั้งสองข้างนะครับผม เพื่อให้มันยึดกับตัว ล็อกในรูหม้อนะครับ
เอาเซ็ต
นำแกนตัวกลางเข้าในรูก่อนนะครับผม ของตัวก้านสวิตช์นะครับผม แล้วใช้ในส่วนของตัว เข็มจิ้งจกนะครับ ดัดเพื่อให้ล็อกนะครับผม จากนั้นจะปรับแต่ง เกี้ยวด้านข้างนะครับผมที่เป็นขานะครับ เพื่อให้ยึดแน่นกว่าเดิมนะครับผม ถ่างออกครับ ดัดให้เข้าที่นะครับผม ให้แน่นนะครับผม พอเสร็จแล้วลองกดเทสดูนะครับผม ตรวจสอบงานด้านในเลยครับ จะลองวัดดูฮีตเตอร์อุ่นนะครับผม ฮีตเตอร์อุ่นมีความต้านทานนะครับ ปกตินะครับ เวลาวัดนะครับผม วัดดูฮีตเตอร์หุงนะครับผม ต้องมีความต้านทานนะครับผม วัดดูไมโครสวิตช์นะครับผม ตั้งคูณ1นะครับผม ลองกดดูนะครับ ขึ้นนะครับผม ปล่อย ลงนะครับ ขึ้นลงนะครับ เวลากดสายงานนะครับ สภาวะการกดหุงและอุ่นนะครับผม ประกอบฮีตเตอร์ อุ่นเข้ากับที่ครับ ยึดน็อต1ตัวนะครับ กดเต้ารับตัวเมียนะครับ ปลั๊กเต้ารับตัวเมียเข้ากับที่นะครับ ประกอบเครื่องครับผมเราเสร็จแล้วครับ สรุปนะครับหม้อหุงข้าวTOSHIBAนะครับผม อาการไฟไม่เข้านะครับผม ตัวนี้เทอร์โมฟิวส์ขาด1ตัวนะครับผม และเทอร์โมสตัทนะครับผม ตัวตัดอุณหภูมินะครับผม ตัวนี้เสียนะครับผม ทำให้หม้อไหม้นะครับผม ทำให้ไม่ตัดการทำงานนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะลงคลิปใหม่เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับผม ช่องเราก็จะพยายามให้ความรู้กับคนที่ไม่รู้นะครับผม ใครที่รู้แล้วก็เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ